ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับผึ้งอีกแล้วนะคะ และวันนี้ไม่ได้มารีวิวเรื่องการทำอาหารนะคะ หรือการทำผมนั่นเอง แต่จะมารีวิวเจ้าตัวที่อยู่ในมือนี้ คือผึ้งได้เลิกการอัปเกรดเครื่องมือการใช้งานนะ แล้วก็ลูกรักของผึ้งจาก iPhone 14 เปลี่ยนมาเป็น iPhone 17 นั่นเอง และเหตุผลวันนี้เลยที่มาอัดคลิปและจะมารีวิวให้ดู จะมาพูดถึง 3 หัวข้อใหญ่เนาะ ให้ฟังว่าทำไมถึงเราจะต้องเปลี่ยนในตอนนี้ พอเราอัปเกรดมาเป็นรุ่นล่าสุดแล้วอะเหมือนเปลี่ยนโลกอะทุกคน ก็เลยวันนี้จะมารีวิว 3 หัวข้อใหญ่ๆให้ฟังนะคะ ว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็น iPhone 17 ค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยที่สาวๆทุกคนน่ะจะไม่พูดถึงไม่ได้ แม้แต่เพื่อนผึ้งหรือแม้แต่แบบสาวๆในโซเชียลก็ต้องการเรื่องนี้เนาะเรื่องกล้องเนี่ยบอกเลยว่า iPhone 17 เขาให้มาถึง 48 ล้าน และปัญหาที่เพิ่งพบเจอกับ iPhone 14 เนาะก็คือกล้องมันเป็นแค่ 12 ล้าน และเวลาเราซูมเข้าไปทุกคนไม่ว่าจะเป็นรีวิวอาหารหรือไปคาเฟ่ซูมหน้าอยากถ่าย portrait หรืออยากถ่ายภาพบุคคล มันแตกละเอียดเลยทุกคนแตกแบบที่คือเอามาตัดต่อก็คือไม่ไหวแล้วก็คือเมื่อวานเพิ่งได้ลองไป test กล้องมาเนาะได้เลิกการออกจากบ้านพอดีเลยทุกคนแล้วก็ได้เลิกการแต่งหน้าด้วยใน 2 เดือนที่ผ่านมาก็คือเพิ่งไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วก็ไปกันเลยกับแฟนเนาะไปถ่ายรูปกันปรากฏว่าแบบ 2x 4x 6x มันได้ภาพที่คมชัดมากแล้วก็ผู้หญิงเวลาเราจะถ่ายรูปมันไม่ขออะไรมากหรอกขอแค่ภาพชัดไม่อ้วนขาเรียวยิ่งเลนส์ ultra wide 0.5 ทุกคนโอ้โหแบบถ่ายเสยนี่ยังสวยขาอย่างยาวเหมือนพี่สาวจีนเลยกล้องปกติก็จะเป็นแบบ 1x 2x อย่างเงี้ยยิ่ง 2x ก็คือชัดตาแตกถ้าเทียบกันแล้วกับ iPhone 14 เนาะเพิ่งก็จะขึ้นรูปเทียบให้ดูนะคะว่าถ้าเป็นของ iPhone 14 ที่เราซูมเข้าไปเนี่ยว่ามันแตกขนาดไหนแล้วก็พอมาเปลี่ยนเป็น iPhone 7 คนละเรื่องกันเลยทุกคนอันนี้คือข้อดีเลยนะที่ทำให้ผึ้งต้องเปลี่ยนมาเป็นน้องแล้วสีสวยด้วยเป็นสีแบบสีเขียวพาสเทลแบบเนี้ยเป็นสีที่ชอบเลยเนาะทำให้โลกดูสดใสมากและมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะทุกคนคือกล้องหน้าสามารถถ่ายทั้งแนวตั้งและแนวนอนได้เหมาะมากกับสาวๆที่ต้องการทำคอนเทนต์เนาะและในยุคนี้เราสามารถหาเงินในออนไลน์ได้โดยการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Reel หรือว่าใน Facebook อย่างเงี้ยทุกคนถ่ายรูปเนาะตัวนี้ตอบโจทย์มากในระหว่างการไปเที่ยวคาเฟ่อย่างเนี้ยค่ะก็คือถ่ายได้ทั้งรูปและวิดีโอสะดวกมากๆเราไม่ต้องมาคอยแฟนหรือไม่ต้องมาคอยเพื่อนให้แบบว่าโอ๊ยมึงถ่ายตรงนี้หน่อยดีมากๆและอีกอันนึงถ้าพูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอแล้วเนาะมีฟีเจอร์หนึ่งทุกคนที่มาติดในตัวเครื่องเลยคือฟีเจอร์ลบเสียงรบกวนนั่นแหละและแต่ในตัวนี้สามารถกดเข้าไปได้เลยนะทุกคนใน3ขีดแล้วก็เขียนว่าผสมเสียงทุกคนเลือกได้เลยว่าอยากได้เสียงแค่ภายในเฟรมหรือจะเป็นสตูดิโอหรือจะเป็น ภาพยนตร์มันไม่ใช่แค่แบบว่าลบเสียงรบกวนให้แต่มันสามารถเลือกโทนเสียงที่เราชอบได้เพื่อไปตัดเป็นคอนเทนต์นั่นเองนะคนโอ้ดีมากแบบเรื่องกล้องนี่บอกเลยว่าที่ต้องยกมาพูดก่อนเพราะว่ามันมีหลายเหตุผลมากที่อยากจะบอกทุกคนนะว่ามันจึ้งมันว้าวขนาดไหนอะและมันก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้อีกนะในตัวเครื่องอะทุกคนดีไซน์ของมันอะออกแบบมาให้เราอะทำคอนเทนต์หรือว่าถ่ายรูปมี2ปุ่มหลักๆที่เขาเพิ่มมาให้นะคะในตัวเครื่องก็คือมีปุ่มที่เป็นทางลัดไปกล้องเลยก็คือเรากดแค่ครั้งเดียวมันก็จะเปลี่ยนไปหน้ากล้องเลยทุกคนแล้วมันก็แบบว่า ดีมากอะทุกคนไหนจะยังแบบว่าทำตัวเหมือนกล้องได้เลยนะเราไม่ต้องพกกล้องแบบโปรไปเลยอะกดเบาๆเนี่ยเราสามารถอะเลือกซูมได้เลือกแบบให้มันเป็นเลนส์ ultra wide ก็ได้อย่างเงี้ยนะแล้วถ้ากดแบบว่า2ครั้งอะเราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ทุกคนว่าจะเป็นโหมดแบบภาพบุคคลโหมดถ่ายรูปปกติหรือโหมดวิดีโออะไรแบบเนี้ยเนาะได้หมดเนี่ยเวลาเพิ่งถือแบบเนี้ยคนสามารถถ่ายได้เลยแล้วก็กดมันจะมีให้กดแรงกดหนักเนาะถ้ากดหนักอะก็คือถ่ายรูปแค่ถ่ายแล้วและหรือถ้าอยากจะแบบว่าซูมหน่อยเนี่ยเราสไลด์แบบนี้ได้ดีมากไอ้บ้า <laughs> และอีกตัวหนึ่งที่มันเพิ่มมาให้เนาะเพื่อให้มันง่ายต่อการแบบใช้งานอย่างเงี้ยมันก็คือปุ่มทางลัดตรงนี้นี่เองตรงนี้ก็เข้าไปตั้งค่าได้ง่ายๆแค่เราเข้าไปตรงตั้งค่าเนาะของ iPhone แล้วก็มันจะมีคำว่าปุ่มแบบว่าปุ่ม Action นั่นเองทุกคนเข้าไปปุ่ม Action ปุ๊บมันมีให้เลือกเลยว่าทุกคนจะตั้งเป็นโหมดปิดเสียงหรือจะเป็นถ่ายรูปเหมือนกับพี่ๆเพื่อนๆมึงก็ชอบใช้โหมดไฟฉายสมมติว่าถ้าเราแบบปึ๊กฉายแสงให้เพื่อนเลยเที่ยวทะเลกันถ่ายรูปตอนกลางคืนเนาะกดเป็นโหมดไฟฉายก็ได้มันก็จะขึ้นให้หรือใครนะคะชอบไปเที่ยวต่างประเทศกดให้เป็นทางลัดแปลภาษาก็ได้สะดวกสุดๆเลยโอ้ยดีมากอะลูกรักแม่เรื่องกล้องนี้ก็คือกินขาดแล้วฟังไปแค่ข้อเดียวเพื่อนๆรู้สึกอย่างว่ามันต่างกันขนาดไหนแค่เรื่องกล้องนี้คืออัพจาก12ล้านเนี่ยมาเป็น48ล้านถ้านับจริงๆก็คือ4เท่าเลยนะทำให้มันชัดแล้วก็โดดเด่นมากๆต่อไปนะถ้าพูดเรื่องการใช้งานไม่พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็ความลื่นไม่ได้แบตเตอรี่นี่บอกเลยว่า iPhone 17 เนี่ยอึดมากอึดกว่า iPhone 14 เป็นหลายเท่าเลยเพราะว่า 14 นะตอนนี้เพิ่งพบปัญหาก็คือเพิ่งยังจะต้องแบบว่าชาร์จเขาอะทุกคน 2-3 ครั้งเลยในวันอะแล้วเราต้องมี power bank ไงแล้วเวลาโทรศัพท์อะเราใช้งานทั้งถ่ายคอนเทนต์อีกจ่ายเงินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ที่เขาหมดเลยยังไงมันจะต้องมีแบตไว้แล้วเวลาสมมตินะถ้าแบบว่าแบตหมดอย่างเงี้ยชีวิตอาจจะแบบเกิดหายนะได้เลยเนาะ <laughs> iPhone 17 หมดปัญหาเลยค่ะเมื่อวานนี้เพิ่งได้ไปแบบคาเฟ่มาใช้ได้ทั้งวันเลยทุกคนแล้วกลับบ้านก็เหลือครึ่งหนึ่งประมาณแบบ 40% เลยส่วนความลื่นของจออันนี้ก็พูดถึงอีกเดี๋ยวขอไปจิบน้ำก่อนนะไม่ได้แบบว่ามานั่งจิบน้ำเนาะ จะถ่ายฟีด Facebook ถ่ายฟีด TikTok หรือถ่ายฟีด YouTube อย่างเงี้ยลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเพิ่งได้ทดสอบมาแล้วในการโหมด slow motion เนาะแล้วก็ถ่ายตอนเล่นอย่างเงี้ย iPhone 14 อ่ะเขาให้มา 60 เฮิร์ตซ์ทุกคน แล้วก็พอเราอัปเกรดมาเป็น iPhone 17 อ่ะเขาให้มาถึง 120 เฮิร์ตซ์เทียบเท่ากับ 16 Pro Max เลยทุกคนเหมือนของแฟนพึ่งเลยแฟนพึ่งก็ใช้เนาะมันลื่นมากๆ มันทำให้เห็นว่าแบบว่าการที่เราใช้แล้วมันไม่สะดุดทำงานได้แบบว่ารวดเร็วมากๆอ่ะทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมเอิงเอยหรือว่าทำงานตัดต่อนะคะ บอกเลยว่าลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างสัมผัสได้ มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ไม่มีนะคะ ก็คือสัมผัสได้จริงๆ อีกอย่างหนึ่งนะก็คือตัวตูดชาร์จนั่นเองทุกคนคือเพิ่งได้เป็นไทยแล้วคือดีใจมากๆ iPhone 14อ่ะเขายังเป็นตูดของ Lightning อยู่เนาะที่ทุกคนรู้ๆกันแล้วเพิ่งอ่ะมีความลำบากในการใช้งานมากๆ ใครเป็นมั่งแบบว่าเราจะต้องพกสายชาร์จไปอ่ะครั้งไม่ว่าจะไปไหนไปทำงานไปเที่ยวเพราะว่าเพื่อนๆหรือว่าคนรอบข้างอ่ะพอใช้เป็น Type C กันหมดแล้วทุกคนแล้วพอเพิ่งได้อัปเกรดมาเป็นแบบ iPhone 17 อ่ะนี่ตูดชาร์จเป็น Type C ก็คือสะดวกต่อการใช้ชีวิตมากๆ เพราะวันไหนที่เพิ่งลืมสายชาร์จนะของ iPhone 14 อ่ะจบเลยชีวิตก็คือหายากมากต้องแวะเซเว่นแล้วซื้อเท่านั้นซื้อใหม่อ่ะมันลำบากมากนะเศร้าแต่จะเศร้าทำไม iPhone 17 อยู่ในมือ <laughs> นี่แหละคือดีมากๆ และมันถึงเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะที่ว่าทุกคนอ่ะอาจจะตัดสินใจได้เลยถ้าฟังข้อนี้ก็คือเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการใช้งานของมัน หรือพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนั่นเอง บอกเลยว่าคือมันอัปเกรดให้แบบที่เพิ่งพูดเปิดคลิปไปเลยก็คือเพิ่งซื้อ iPhone 14 ตอนมันเปิดใหม่ๆนะทุกคนก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 32,000 กว่าบาท แล้วให้ความจุมาที่ 128 จิกเพราะว่ามันเต็มอ่ะจริงๆอ่ะใช้งานเต็มมาตั้งแต่ 2 ปีแรกแล้วแต่นี้เพิ่งดันด้นใช้มาถึง 4-5 ปีอ่ะซึ่งเรามีทริคเราจะมาแจกทริคทุกคนอีกว่าถ้าใครที่ยังใช้ iPhone เก่าๆเหมือนพึ่งอ่ะทำยังไงเวลาเราไปเที่ยวใหม่ หรือเราจะแบบถ่ายคอนเทนต์เนี่ยพอเริ่มถ่ายคอนเทนต์เนี่ยยากมากก็คือให้ทุกคนนะเข้าไปลบวิดีโอถ้าลบวิดีโอ1ลบปุ๊บเราถ่ายได้เพิ่มเลยประมาณ10กว่ารูปนั่นแหละเพิ่งใช้อย่างเงี้ยมาประมาณหลายปีมากแล้วทุกคนคิดดูว่าแบบว่ะทนใช้อยู่ได้ไงเนาะบอกเลยว่าถ้าอัพเป็น iPhone 17 อ่ะทุกคนหมดปัญหาได้เลยค่ะเพราะความจุเขาให้มา256 กิกเนาะคือจบเลย <laughs> คือเพิ่งพูดไปยิ้มไปเหมือนคนบ้าว่ามันรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันเหมือนเราแบบเติมเต็มความสุขเติมเข้าไปจนแบบอัดแน่นแล้วอ่ะมันดีหมดเลยนะแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานอ่ะเวลาถ้าสมมุติใครแบบว่าอ่ะเพื่อนๆสาวๆบางคนก็แบบเดี๋ยวนี้อ่ะเรามานิยมการ self love กันเนาะคือการอยู่ตัวเองการอยู่กับตัวเองการรักตัวเองไม่ว่าจะดู YouTube หรือว่าเล่นเกมอย่างเงี้ยลื่นมากๆอย่างที่บอก iPhone 17 อ่ะเขาก็ให้มาถึง 120 เฮิร์ตซ์เลยทุกคนความหมายของมันนะให้เข้าใจง่ายๆบางทีบางคนก็ยังไม่รู้เนาะพึ่งก็ยังไม่รู้ตอนแรกแต่ว่าได้ถามแฟนนั่นเองแฟนก็ให้ความรู้มาว่ามันเป็นการกระพริบแสงของหน้าจอ120 ครั้งต่อวินาทีทำให้เวลาเราเล่นอ่ะมันลื่นปื๊ดสลืดการ์ด เออมันลื่นมากๆทุกคนคือใช้แบบมันเหมือนนิ้วโป้งอะยังไม่ได้สัมผัสหน้าจอเลยอะเออมันก็ลื่นมากๆเนาะสะดวกมากต่อการที่แบบเออเราจะไปทำคอนเทนต์ถ่ายรูปแล้วตัดต่อได้เลยใน CapCut อย่างเนี้ยที่ได้พูดกันมาจนแบบน้ำลายเหนียวแล้วแบบตามจริงอะอยากพูดอีกนะมันมีฟีเจอร์ที่แบบว่าเฮ้ยเออว่ะพี่เขาทำถึงจริงๆได้เหมือนได้สำรวจลูกค้ามาแล้วก็ผู้ใช้งานจริงว่าเขาพบเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วในปีเนี้ยมันเหมือนการแข่งขันมันสูงเนาะในโทรศัพท์หรือเทคโนโลยีอย่างเนี้ยแบรนด์ที่แบบเราใช้มาประจำอย่าง iPhone อย่างเงี้ยเขาอัปเกรดมาให้แบบเออสอดคล้องต่อยุคนี้จริงๆการทำคอนเทนต์การแบบทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายโอเคนี่ก็คือ3หัวข้อใหญ่ๆนะที่เพิ่งรู้สึกว่าเออทำคลิปดีกว่าแล้วมาทำรีวิวให้ทุกคนฟังว่าเออว่ะทำไมถึงเราจะเปลี่ยน iPhone รุ่นเก่าๆเปลี่ยนมาเป็น iPhone 17 นั่นเองและใครนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากรู้เกี่ยวกับตัวน้องอีกนะคะ iPhone 17 เจออะไรลึกๆของตัวมันอีกอะเพิ่งสามารถมาทำคลิปให้ได้อีกนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเออและสามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะและสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะมีเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยว่าพึ่งจะมารีวิวอะไรอีกวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย